House View ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2025 แม้สงครามระหว่างสหรัฐและจีนจะผ่อนคลายลง หลังจีนระงับภาษีนำเข้าสินค้าเกษตร 15% ชั่วคราวจากบรรยากาศเชิงบวกของการพบกันระหว่างทรัมป์และสีจิ้นผิง แต่แท้จริงแล้วนี่อาจเป็นเพียงการพักรบระยะสั้น เพราะ Tech War ยังคงรุนแรง โดยล่าสุด XPeng จับมือกับอาลีบาบา เตรียมเปิดตัว Robo-Taxi และ Humanoid Robot ที่ใช้ชิป AI ผลิตเองในประเทศ สะท้อนความพร้อมด้าน Self-Reliance และ Physical AI ที่จีนเหนือกว่าสหรัฐ ทั้งในด้านพลังงาน ข้อมูล และต้นทุน ขณะที่รัฐบาลเตรียมบรรจุเทคโนโลยีเป็นแกนหลักในแผน 5 ปีใหม่ หนุนมุมมองเชิงบวกต่อเทคจีนที่ยัง laggard และมี valuation เพียง-0.5 SD ในส่วนของตลาด เมื่อวานตลาดหุ้นสหรัฐบวก 0.37% หลังคลายกังวลต่อ valuation และได้แรงหนุนจากท่าทีของศาลสูง ที่ตั้งคำถามต่อความชอบด้วยกฎหมายของนโยบาย tariff ส่งผลให้ 10-year yield ดีดขึ้น 6 บิป ขณะตลาดเริ่มลดคาดการณ์ตัดดอกเบี้ยของเฟดเดือนธันวาคม ในส่วนประเด็นข่าวแรก ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังยืดหยุ่น โดย ADP Job บวก 42K ตำแหน่ง ISM Services PMI เดือนตุลาคมดีเกินคาดที่ 52.4 จุด จากคำสั่งซื้อใหม่และกิจกรรมเศรษฐกิจที่ขยายตัว อย่างไรก็ตามดัชนี Price Pace ขยับขึ้นแตะ 70 จุด บ่งชี้แรงกดดันเงินเฟ้อที่ยังไม่จางลง สอดคล้องกับราคาสินค้าปลีกที่ Amazon Target และ Walmart ปรับขึ้นกว่า 5-12% Year to date หนุนมุมมองว่าเฟดอาจยังไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนหน้า ถึงแม้ว่า Supreme Court จะตั้งข้อสงสัยว่านโยบายภาษีของทรัมป์อาจจะละเมิดอำนาจสภาคองเกรส ทำให้โอกาสเดินหน้าภาษีลดลงเหลือ 28% แต่เรามองว่า tariff จะไม่หายไป เพราะรัฐบาลยังสามารถใช้กฎหมายอื่นขึ้นภาษีได้อยู่ ความไม่แน่นอนนี้อาจยังคงเป็นปัจจัยสร้างความผันผวนของตลาดต่อไป ปิดท้ายที่ญี่ปุ่น ค่าจ้างแท้จริงญี่ปุ่นเดือนกันยายนลดลงต่อเนื่องเดือนที่ 9 ที่ -1.4% ขณะที่เงินเฟ้อบวก 3.4% ทำให้กำลังซื้อภาคครัวเรือนอ่อนแรง ภาคธุรกิจอย่างโตโยต้ารายงานกำไรลดลบ 28% จากต้นทุนที่สูงขึ้น สะท้อนแรงบีบต่อมาร์จิ้นและแนวโน้มการขึ้นค่าแรงในอนาคต ทั้งนี้ภาวะเงินเฟ้อที่ยืดเยื้อยังคงผลักให้ BOJ ต้องรักษาทิศทางขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง เพื่อควบคุมความร้อนแรงของราคา